สวัสดีครับวีอเนกทวีนะครับผมวันนี้วีก็จะมาแชร์ประสบการณ์การเขียนนิยายด้วยตัวเองของวีนะครับผม ก็เอาจุดเริ่มต้นก่อนเลยเนาะคือจุดเริ่มต้นของการเขียนนิยายด้วยตัวเองของวีก็คือเออมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าวีอ่านนิยายเยอะมากแล้วก็อินกับการอ่านนิยายมากจนรู้สึกว่าอยากเขียนเรื่องราวที่เป็นเรื่องของตัวเองคือหมายถึงเรื่องที่เกิดมาจากจินตนาการของตัวเองนะครับผมก็เลยเออลองเขียนเรื่องขึ้นมาก็เขียนจบได้เป็นเรื่องเป็นราวจริงๆนะทุกคนก็ตามนี้เลย แล้วมันก็จะมีบางเรื่องที่แบบเป็นนิยายที่แบบมีตอนยาวๆอะไรอย่างนี้แล้วก็มันก็จะมีบางเรื่องที่เป็นนิทานหรือว่าเรื่องสั้นเนาะทีเนี้ยเรื่องราว ที่วีเขียนก็จะเป็นเรื่องราวที่ดำเนินเกี่ยวกับตัวละครหลักที่เป็น lgbt เนาะแล้วก็ส่วนใหญ่อะก็จะเป็นแบบว่า ประเภทแฟนตาซีอะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องหนึ่งที่มีชื่อเรื่องว่า เงาของวิทยานะทุกคน ทีเนี้ยเรื่องเนี้ยเป็นแบบเป็นแนวดราม่า <laughs> แล้วแบบ คือเรื่องนี้แหละที่แบบ คือวี วีเขียนจนแบบรู้สึกว่าจิตตกคือมันคือมันดราม่าทุกคนอันนี้เดี๋ยววีไม่ได้วีวีไม่ได้แบบว่าจะ spoil แต่ว่าเอาเป็นว่า คือ spoil ไม่ได้เรื่องราวมันจะยาวนะทุกคนทีเนี้ยมันเกี่ยวกับเอ่อชีวิตของ lgbt คนหนึ่งที่แบบเออมันก็ค่อนข้าง dark ก็ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบแต่งเองแล้วแบบจะรู้สึกจิตตกเองทำไมไม่รู้คือด้วยความที่วีก็ไม่ใช่นักเขียนมืออาชีพเนาะเออก็เขียนเขียนไปแล้วแบบ เรารู้สึกว่า เออเรื่องราวมันแย่จริงๆอะไรเงี้ยมันจนเรารู้สึกว่าจิตตกไปกับการดำเนินเรื่องของเราเองแล้วณตอนนั้นน่ะทุกคนคือวีร้องไห้แล้วแบบอยู่ดีก็แบบ คือไม่รู้ว่าจะทำยังไงอ่ะก็คือก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายวิดีโอตอนตัวเองร้องไห้แล้วก็แบบ คือร้องไห้กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวละครของตัวเองที่ตัวเองเป็นคนเขียนเรื่องเองคืองงมากไม่รู้ว่าแบบคนที่แบบเขาเขียนนิยายจริงๆเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่านะเออมันก็จะมีช่วงนึงที่แบบมีเป็นอย่างนี้จริงๆส่วน แรงบันดาลใจในการเขียน ซะส่วนใหญ่ก็จะเป็น เป็นสิ่งที่แบบได้ยินมานะตอนนั้นหรือว่าคิดได้หรือแบบสิ่งที่กำลังประสบพบเจอคือไม่ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าตัวละครจะประสบพบเจอเหตุการณ์เดียวกับวีนะทุกคนคือหมายถึงแบบสภาพแวดล้อมที่วีอยู่นะตอนนั้นแล้วความรู้สึกในบางส่วนอะไรแบบนี้ทุกคนก็อย่างเช่นอ่ะชื่อตัวละครอะไรแบบนี้เออมันก็จะมีชื่อเอาชื่อคนที่แบบรู้จักเพื่อนร่วมงานนะตอนนั้นอ่ะเออเอามาใส่เป็นชื่อตัวละครบ้างเออส่วน การที่จิตตกอ่ะเออมันก็จะมีบางช่วงอย่างที่พูดไปเนาะเออเราเขียนเองอันนี้ก็งงซึ่งวีก็ไม่รู้ว่าแบบคนอื่นเขาเป็นแบบนี้ไหม <laughs> จนต้องแบบร้องไห้แล้วก็เอามือถือมาอัดคลิปตัวเองร้องไห้แล้วก็เปิดดู แล้วก็เออมันมันสุดท้ายมันก็หายไปเองเออเราก็แบบเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะฟื้นฟื้นตัวเราหมายถึงนึกได้ว่าแบบเออมันก็เป็นเรื่องแต่งนะแล้วแบบตัวเองก็เป็นคนแต่งเองก็อะไรงง